สำหรับการอบรมในวันนี้นะคะ เราก็จะทำการอบรมทั้งหมด
กิโลไม่มีนะครับ
หลินจือ เพื่อการแปรรูปแคปซูลในวันนี้การเกษตร จะทำให้กลุ่มเกิดความมั่นใจอยู่แล้ว กลุ่มเพาะเห็ดเกิดการแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่า 2557 นี้ เพื่อ
โครงการส่งเสริมการผลิตเห็ดหลินจือเพื่อการแปรรูป การประกอบอาชีพแก่ประชาชน ให้มีอาชีพหลากหลาย และสร้างรายวางรากฐานทางอาชีพที่มั่นคงชีวิตชุมชน ตามแนวทางพระราช อย่างไรก็ตามผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
นะครับ เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องราคายางตกต่ำ ทำให้เกษตรกร ได้มีรายชื่อในครั้งนี้นะครับให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านเกษตรอำเภอนะคะนาย
พอผมกินไงพอผมเดินไม่ได้พอผมเป็นเส้นเลือดอุดตัน นะครับเป็นแคปซูล นะครับควรให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ทุกขั้นตอน ไม่ใช้ตรงนี้ถ้าซ่อนวันนี้ต่อเช้าไม่มากันแล้ว <laughs> ออกดอกดอกเล็กๆอีกเดือนประมาณ3 เดือนตัวยาจะเค็มเราเองประมาณ3 เดือนพอ นะครับ <laughs> นะครับที่ได้กินเห็ดหลินจือกัน นะครับอัดในทุ่งที่แนน นะครับคนในดีครับ ก็จะจากของกลุ่มหมู่หกร่วมในหลุมเดียว เพราะว่าดอกขนาดนี้เขาค่ายดอกหนึ่งประมาณ 25-30 บาท ไม่เกิน10 ดอกเป็นกิโลแหละกิโลละประมาณ500จนถึง 1,000 บาทดอกสด ถ้าเป็นดอกแห้งกิโลละ 2,000 นะครับเราไม่ต้องการตรงนั้น เราต้องการแปรรูปเพื่อ ทำเป็นอาหารสุขภาพให้กับคนประตู
ลอง
สวัสดีครับพี่ กล้องให้แบนกว้างขึ้นแล้วก็โรยแล้วก็ ใหญ่หรือดอกเหล็กอยู่ที่ลำถ้าเป็นลำไม้เนี่ย ต่อเช้าคุณนายที่จะมาเคี่ยเชื้อให้หลินจือนะครับอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็น้ำในบัว
เอาเตรียมน้ำในบัวนะครับกลุ่มนี้
นะครับ น้ำในบัว แล้วก็ลุกมาล่ะ ตอนนี้สูตรอาหารที่เราใช้ในเป็นการเลียนแบบธรรมชาติมากที่สุด ครับเลือดตะกี้ไม่เบื่อ โอเค นะครับกลุ่ม ฟอง
หน่อยนึง อบตแค่เปลี่ยนเลยนะ
ใช่แค่เปลี่ยนเลยให้แค่ขึ้นมาดีเลยนะครับวัดไม่ลงเลย
ตัวที่ครับเว้ย
คงท่านอบตจิตทำไม่กล้าท้อไปแล้ว แต่เยอะก็เลยไม่ได้จ่าย
แรงแตกเลย
ไอ้แนนที่เราคิดว่าแนนแนนนะครับนะในพวกเนี่ยเชื่อมทำให้ดอกใหญ่ นะครับแต่ถ้าร่วมเราเก็บ
ได้เลยได้เลยครับลองกำมาดีเลยที่ ได้เลยได้เลยจับเลยที่
อยากจะเข้ามาทำงานส่งเสริมอาชีพ การเพาะเห็ดหลินจือให้กับชุมชน นี้ถ้าเราสามารถผลิต สมุนไพรใช้เองได้ในราคาถูกก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดราคาเห็ดหลินจือนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทเป็นดอกเห็ดตากแห้ง นะครับถ้าราคาดอกสดก็อยู่ที่ประมาณ 500 จนถึง 1,000 บาท หรือว่าผลิตเป็นแคปซูล ราคาของแคปซูลอยู่ที่ประมาณเม็ดละ4 บาท เรื่องของการเป็นรายได้เสริมของชุมชนการทำเห็ดหลินจือไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากเราไม่ต้องเก็บดอกทุกวันเหมือนกับเห็ดนางฟ้าเราใช้ระยะเวลาในการผลิตแล้วก็ปล่อยให้เขาดอก แก่เต็มที่ในระยะเวลาตั้งแต่ผลิตจนถึงดอกแก่เต็มที่อยู่ที่ประมาณ3 เดือนหน้าที่ของเราคือรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น พอเริ่มแก่เต็มที่ตรงนั้นนะครับคือเริ่มการผลิต นะครับผลิตเป็นแคปซูลผลิตเป็นน้ำพร้อมดื่มเราผลิตเป็นอะไรยกตัวอย่างที่ในชุมชนของหมู่6เนี่ย ผมจะแยกกันเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งผลิตดอกอย่างเดียวกลุ่มที่2ผลิตแปรรูปอย่างเดียว นะครับเพื่อไม่ให้งานเขาซ้ำซ้อนกัน